แม่ค้ามีเตารีดผมไหม
เออที่นี่ไม่มีเตารีดนะคะ ลูกค้าลองไปถามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าดูนะคะ
ตายแล้วต้องรีบไปออกงานน่ะสิ ทำยังไงจะให้ฉันหัวฟูนี่เหรอไปงานร้านใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีเตารีดผมได้ยังไง
เอ้า ก็บอกว่าไม่มีเตารีด จะเดินเข้าไปทำไม
อ่ะก็นี่ไงเตารีดผมไหนบอกไม่มีไงมีตั้งหลายยี่ห้อนี่หล่อนฉันเกือบหัวฟูไปงานแล้วไหมล่ะ
ยังไงคะ
นี่ไงเตารีดผมตอนแรกถามบอกว่าไม่มี
คุณป้า อยู่บ้านไหนคะเนี่ย
จะถามหาบ้านฉันทำไม
นี่เขาเรียกว่าเครื่องหนีบผมค่ะคุณป้า ไม่ได้เรียกว่าเตารีดผมค่ะ
เออมันก็เหมือนกันนั่นแหละเธออยู่ร้านบิวตี้ภาษาอะไรแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ เอาที่สบายใจเลยค่ะคุณป้า พี่คะ เอากานิเย่ซากุระยี่ห้าซอง
อ๋อ ได้ค่ะ รับอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
พี่จะบ้าเหรอ หนูสั่งซองยี่สิบห้า จะห้าร้อยหกสิบห้าได้ไง
อ้าว ก็น้องสั่งกานิเย่ยี่สิบห้าซอง
หนูบอกว่าเอากานิเย่ยี่สิบห้าบาทหนึ่งซอง พี่ฟังผิดหรือเปล่าคะ
พี่ฟังไม่ผิดค่ะ น้องบอกว่าเอากานิเย่ยี่สิบห้าซอง
พี่จะยัดเยียดของให้หนูเหรอ แต่หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ หนูมีแค่สามสิบบาท
โอเคค่ะ นี่ค่ะยี่สิบห้าบาท
ต่างหูไหมคะต่างหูไหมลูกคู่ละยี่สิบบาทขายถูกๆจ้าช่วยค่ารถแม่หน่อยนะลูกแม่หาค่ารถกลับบ้าน
ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ มันใหญ่ไป
คนสวย ช่วยอุดหนุนต่างหูแม่หน่อยนะลูกยี่สิบบาทเองแม่หาค่ารถกลับบ้าน
อ๋อ ไม่มีตังค์เศษค่ะ
คนสวย
คะ
มีเงินไปยี่สิบไหมแม่ขอแลกหน่อยห้าใบ
แลกเหรอคะ
จ้าแม่จะไปไว้ทอน
เออ เดี๋ยวนะคะ น่าจะมีอยู่ นี่ค่ะ แบงค์ยี่สิบห้าใบ
ขอบใจจ้ะลูก นี่ต่างหูนะเอาไว้ใส่สวยๆนะคะ
ฮะ อะไรเนี่ย หลอกกันง่ายจัง
แม่เป็นไงบ้างได้ขายไหม
คนพวกนี้มันไม่ขี้สงสารมันชอบไม่หลอก
จริงเหรอแม่
ใช่สิเนี่ยได้มาตั้งร้อยหนึ่ง
โหแม่ได้ตั้งร้อยหนึ่งเลยเหรอ ไปไปไปร้านอื่นต่อ
สวัสดีค่ะเจ๊ขอแลกแบงค์ยี่สิบหน่อยค่ะ ร้อนเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
แม่
มาแล้วเหรอนันตรีฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ซีรีส์ยังไม่จบตอนน่ะแม่ อันนี้ก็รีบสุดๆแล้วมาเร็วขึ้นรถ
ดูอยู่นั่นแหละวันไหนก็ดูแต่ซีรีส์ไม่รู้จะจบจากสิ้นไปกลับหิวจนไส้กิโลเนี่ยกลับไปต้องทำกับข้าวอีกนะ
แม่แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บแป๊บ
อะไรอีกเนี่ย
แม่ลืมซื้อครีมลงก่อนเร็ว
อะไรอีกเนี่ยเยอะแยะไม่จบไม่สิ้นเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านไหนครีมตัวไหนรีบดูรีบซื้อเลือกอ้อยอิงนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ขอเลือกก่อน
ผิวของลูกค้าแนะนำเป็นเบอร์นี้เลยค่ะ
แล้วตัวนี้มันดียังไงเหรอคะพี่
ตัวนี้จะเป็นรองพื้นผสมสกินแคร์นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจ cushion ไหมคะ
สนใจค่ะ แนะนำหน่อยค่ะพี่
โอ๊ยจะแนะนำอะไรกันนักหนาจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะฉันหิวข้าวจะกลับหรือไม่กลับถ้าไม่กลับก็อยู่นี่แหละฉันจะขี่รถกลับไปเองทิ้งแกไว้นี่แหละ
แม่
ไม่ต้องมานอนอยู่นี่แหละไปทาครีมอะไรไปไม่ต้องมาแล้วจะกลับบ้านคนเดียว
เอาไปกลับบ้านก็ได้ไปกลับบ้าน
เอาแป้งโชว์เบอร์ศูนย์หนึ่ง ป้าพร หยิบลิปเบอร์ศูนย์หนึ่งมาให้หนูดูซิ มันเป็นสีอะไร
มันเป็นสีชมพูค่ะคุณหนู
ไม่เอา ไม่ชอบ เอาสีส้มมาแท่งหนึ่ง
สีส้มมันอันไหนนะคุณหนูจิบน้ำก่อนไหมคะเดี๋ยวคอแห้ง
ป้าพร จ่ายตังค์
เอาสองชิ้นค่ะแม่ค้า
สองอย่างหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ทอนสิบบาทนะคะ เออลูกค้าเดี๋ยวก่อนค่ะ ตังทอนสิบบาท
คุณหนูเขาไปใช้ตังเหรียญค่ะ
อ๋อ
ไปแล้วค่ะ
ป้าพร
มีอะไรมะเมียว
มานี่หน่อย
มีอะไรมะเมียว
เอ้า หาที่ขึ้นให้หน่อย หาที่ขึ้นให้มันได้นะ โอ้ย ปวดขา ป้าพร มาเรียงอันนี้ขึ้นให้หน่อยเนี่ย
ไหนไหนเรียงทิทเมนต์นี่เหรอ
ใช่ เรียงให้มันสวยให้เป็นระเบียบด้วยนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
มะเหมี่ยว พวกสินค้าตัวทดลองมันเปื้อน ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกหน่อยนะ
ค่ะเจ๊ ป้าพร อยู่ไหนแล้วป้าพร
มีอะไรมะเมียว
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวทดลองหน่อยมันเปื้อน
อย่าแป๊บนึงนะ ถูพื้นให้เสร็จก่อน
ตอนนี้เช็ดให้สะอาดด้วย
มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
อ๋อ งานที่เจ๊สั่งเรียบร้อยหมดไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะเจ๊
เยี่ยมมาก งั้นวันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง
จริงเหรอคะเจ๊ เอาเมซอนแก้วหนึ่งนะคะ
ได้ได้สั่งเลยเดี๋ยวเจ๊จ่าย
เย้ เรียนจบแล้วค่ะล่ะเย้
มิทีนเธอเป็นอะไร
เราคิดถึงพวกเธอไม่อยากเรียนจบเลย
ไม่เป็นไรนะมิทีนเดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันก็ได้
ไปะเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกัน
ฉลองยี่ไหน
มาล่าทั่งไปเลย นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
หมาล่าทั่งร้านดังระดับตำนานเขามาเปิดที่บึงกาฬแล้วนะ ร้านอยู่แถวสี่แยกไฟแดงตรงข้ามโทรคมนาคมแห่งชาติเยื้องๆโรงเรียนบึงกาฬเขาจะเป็นแบบตักเองขีดละ ยี่สิบเก้า บาท อยากกินอะไรเยอะแค่ไหนก็สามารถตักได้เลยวัตถุดิบมีให้เลือกเยอะมากที่สำคัญมีคุณภาพสะอาดสดใหม่ทุกอย่างเลย พวกเราก็ตักกันไปเยอะเลยค่ะเพราะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นแล้วอีกอย่างเพิ่งเลิกเรียนก็เลยหิวมากหน่อยน้ำซุปของเขามีให้เลือกหลายแบบมากพวกเราเลือกไม่ถูกเลยวันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะแปดน้ำซุปเบาๆไหนๆได้มาแล้วก็ต้องลองชิมให้หมดเขามีน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยละสิบบาทตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องปรุงพริกหม่าล่าชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดจ้านแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะนี่ step การปรุงของพี่มิทีนบอกเลยว่าแซ่บมากและนี่ก็เป็นน้ำซุปทั้งแปดอย่างที่เราสั่งมามีทั้งหม่าล่าเย็นตาโฟหม่าล่าแห้งหม่าล่านมหม่าล่าน้ำดำแล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างบรรยากาศในร้านสะอาดกว้างขวางมีแอร์เย็นสบายส่วนเรื่องวัตถุดิบและรสชาติไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลยค่ะสิบเต็มสิบเป็นร้านหม่าล่าที่จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอนตอนหิวตักแบบไม่ลืมหูลืมตาเป็นไงล่ะกินไม่หมดได้ห่อกลับบ้านเลยค่ะใครที่อยู่บึงกาฬแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมากร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มมากันเยอะๆนะคะ ไม่ต้องร้อง
เราไม่ได้ร้องเพราะคิดถึงพวกเธอ
แล้วลองทำไม
เราร้องเพราะมาล่าทั่งมันอร่อยมาก จุกกู้ยาจี้
เอาใครมาจอดรถขวางเนี่ยล็อกคออีก แล้วรถจะออกยังไงเนี่ย
โอ๊ยใครมาจอดขวางรถฉันเนี่ย
ไม่รู้ว่ารถใครค่ะจอดแล้วก็ล็อกคอหนูนั่งรอตั้งนานจะไปไหนก็ไม่ได้ไป
ไม่มีมารยาทเลยจอดขวางคนอื่นแล้วยังล็อกคออีก
โอ๊ยจะไปไหนก็ไม่ได้ไปรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ฉันยิ่งรีบอยู่ ไปไหนมาจะล็อกคอคนอื่นไม่มีมารยาทเลย
ขอโทษครับผมไปธุระมา
ไปธุระทำไมต้องล็อกคอรู้ไหมฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ขอโทษครับผมลืม
แล้วจะนั่งซื่อบื้ออยู่ทำไมรถออกสิฉันจะกลับบ้าน
ขอโทษครับเดี๋ยวผมถอยรถออกให้ครับ จะซื้อทำไมอยู่บ้านมีเยอะแยะเลย
อยู่บ้านมันสีชมพูเราอยากได้สีแดง
สีอะไรก็ใส่ไปเถอะ
ฉันอยากได้ที่ทาตาซื้อได้ไหมเนี่ย
ทุกวันก็แต่งหน้าเป็นยิ้วอยู่แล้ว
นี่เธอว่าฉันเป็นงิ้วเหรอ
ใช่ไม่ต้องซื้อเปลียงเงิน
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ
แพงจังเลยเธอซื้ออะไรเนี่ย
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์คืออะไร
มันคือที่ปกปิดสิวหน้าเรามีสิวเนี่ย
ไม่จำเป็นเลยเอาไปเก็บ
ฉันอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้หรอนอกจากผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย
เราเปลียงเงินเราเป็นคนหาเงินเราเหนื่อยนะวันๆมีแต่ซื้อเครื่องสำอางช่วยกันประหยัดหน่อยดิ
เราอยู่กับเธอมาแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยจะซื้ออะไรก็บ่นบ่นบ่น
เธอต้องเชื่อฟังเพราะฉันเป็นคนหาเงิน
ลูกค้าคะใส่ตะกร้าได้นะคะ ตะกร้าอยู่ด้านนู้นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะว่าจะซื้อแค่อย่างเดียว
ลูกค้าใส่ตะกร้าไหมคะ
ไม่ค่ะจะพอแล้วค่ะอยู่นี่มีผงซักผ้าด้วยเหรอ
ลูกค้าคะตะกร้าไหมคะ
ไม่ค่ะจะไปคิดเงินแล้วดูสีทาเล็บแป๊บนึงลืมแชมพู
ค่ะ
ว่าจะมาซื้อแค่อย่างเดียวแต่ได้หลายอย่างเลยค่ะ
หลายคนก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ พี่คะหยิบแชมพูตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่คะหยิบครีมนวดให้หรือเปล่าเนี่ยสระไปทำไมไม่เป็นฟอง
ไหนคะอุ๊ยจริงด้วยหยิบผิดจริงด้วย
งั้นขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกค้าแกะใช้แล้ว
ก็พี่เป็นคนหยิบให้หนูผิดเองนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้าซื้อแชมพูเพิ่มไหมคะเพราะว่ามันต้องใช้แชมพูครีมนวดคู่กันอยู่แล้ว
เป็นความผิดคุณทำไมฉันซื้อเพิ่ม เปลี่ยนขวดใหม่ให้ฉันแม่งก็คืนเงินฉันมา
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแชมพู
ก็แค่นี้
ใช้แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อุ๊ยตายแล้วจะหมดอายุเดือนหน้าพี่พร
ค่ะเจ๊
อ่ะเจ๊ให้เนี่ยแป้งพับยี่ห้อดีเลยนะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะเจ๊
รีบใช้นะมันจะหมดอายุเดือนหน้า
ค่ะค่ะจะทาทุกวันเลยค่ะเช้าเย็นเลยค่ะ
พี่พร อ่ะ เจ๊ให้ทรีทเมนต์
ขอบคุณค่ะแล้วเจ๊ไม่ใช้เหรอคะ
ไม่ค่อยชอบกลิ่นเนี้ย เอาไปใช้เลยค่ะ พี่พรใช้ไหมคะแผ่นมาร์กหน้า
ไม่เคยใช้ค่ะเจ๊
เอาไปลองใช้ไหมล่ะเจ๊ให้ ใช้แล้วหน้านุ่มดีนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจ๊
รีบใช้คืนนี้เลยนะ เพราะมันหมดอายุพรุ่งนี้
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบกลับไปใช้วันนี้แหละค่ะ เจ๊คะมีแผ่นปิดตาเขาแถมมาให้พี่ได้ไหมอันนึงพี่อยากได้
อุ๊ยเขาแถมมาเหรอคะ อย่างดีเลยนะเนี่ย พี่พรไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวเจ๊เอาไปขายมันขายได้
อ๋อค่ะ
พี่พรครีมทามือเอาไหมคะเจ๊ให้
มันใกล้หมดอายุเหรอคะเจ๊
เปล่าค่ะ มันหมดอายุไปแล้วเจ๊เพิ่งเห็นน่ะ จะใช้ไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ก็ทิ้งนะ
ค่ะ
ป้าพร
เอาชมพู่
ป้าพรมาทำอะไรเหรอ
เอาก็มาทำงานไง เจ๊จ้างมาทำงาน
มาทำหลายวันแล้วเหรอ
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ ไหนพี่นิวบอกว่ายังไม่รับพนักงานไง
อ้าวนั่นชมพู่เหรอคะพี่พร
ใช่ค่ะ ชมพู่แม่มาทักทาย
เอ้า พี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
หยุดเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำที่นี่แล้วค่ะ
เอ้า พี่ออกแล้วเหรอ ได้งานใหม่เหรอคะ
โอ้ยังค่ะ
อ๋อ เออ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ไม่สบายนอนโรงพยาบาลมาสองอาทิตย์แล้ว
ชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
เออพอดีว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งอ่ะ อยากกลับมาทำไหม
กลับมาทำได้เหรอคะ
อืม ได้ งั้นพรุ่งนี้มาทำงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่นิว หนูจะปรับปรุงตัวและจะตั้งใจทำงานค่ะ